มาแล้ว จะอ่านนิทานให้ฟังให้เด็กๆฟังนะ มีชายโชคดีคนหนึ่งเป็นเจ้าของห่าน ที่ออกไข่เป็นทองคำ ให้วันละฟอง ไม่นานเขาก็ร่ำรวยจากการนำไข่เหล่านี้ไปขาย ขณะที่เขารวยขึ้นรวยขึ้น เขาก็โลภมากขึ้นเรื่อยๆ และคิดอยากได้สมบัติทั้งหมด จากห่านในคราวเดียว เขาจึงฆ่าห่านและผ่าท้องมันออก โดยหวังว่า จะพบไข่ ทองคำหลายฟองในนั้น แต่แล้วเขากลับ พบว่าในท้องห่านไม่มีสิ่ง ที่มีค่าใดๆเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากมักลาภหาย อันนี้เป็นภาษาไทย แต่จะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟัง ไปด้วยกัน นะคะ